สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ไปสรรหาหุ่นแปลกๆนะครับ มารีวิวชมนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับได้ดูหุ่นแปลงร่างนะครับไดโนเสาร์แปลงร่างจากร้าน 7-Eleven นะครับผมก็ซึ่งมีขายในปัจจุบันนี้นะครับครั้งนี้ก็จะได้ดูหุ่นแปลงร่างไดโนเสาร์เช่นกันครับ ครั้งก่อนได้ดูนกไดโนเสาร์เบอร์ 04 นะครับผม ครั้งนี้ก็จะเป็นเบอร์ 03 นะ 4 3 2 1 ก็ดูรีวิวกันอีก 4 แบบ 4 ตัว เล่นรวมร่างได้ด้วยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นจะมาดูมาชมว่าเบอร์ 03 นี่เป็นแบบไหนนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับผมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาทุกๆคลิปนะครับผมขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเบอร์ 03 จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมแต่ว่าเนี่ยครับบางท่านยังไม่รู้ว่าเอ๊ะที่ร้านเซเว่นเขาขายราคาเท่าไหร่นี่แหละครับ139 บาทนะครับ 7-Eleven นะครับผมก็เพิ่งไปซื้อมานะครับในวันที่ 14 เดือน 7 นะครับผม14 เดือน 7 นะครับนะฮะ139 บาทนะครับผมนะลองไปดูกันนะครับผมมี 4 แบบ 4 ตัวมาดูเบอร์ 03 กันเลยครับ หน้าปกก็จะเหมือนเดิมนะครับ แตกต่างกันที่ตัวหุ่นด้านในนะครับผมก็จะเขียนว่า TOYS THAILAND นะครับผมเหมาะสำหรับเด็กอายุ 3 ขวบขึ้นไปนะครับผมตรงนี้จะเขียนว่า DEFORMATION of DINOSAUR นะครับผมเนี่ย DEFORMATION of DINOSAUR ด้านในกล่องก็จะเป็นไดโนเสาร์คล้ายๆกับเป็นแรดก็ไม่ใช่นะครับ จะเป็น อะไรกระทิงก็ไม่เชิงเพราะมีเขาเหมือนกระทิงนะครับผมเบอร์ 03 4 in 1 นะครับ ชื่อหุ่นตัวนี้น่าจะชื่อว่า GLADIATOR WARRIOR นะครับผม GLADIATOR WARRIOR นะครับข้างบนก็ 03 4 in 1 Leader Warrior ด้านข้างกล่องก็เหมือนเดิมครับ Autobot นะครับผม Transform the Toy Model of Robot นะครับผมนี่มีอะไร Warrior นะครับ ด้านหลังกล่องตัวนี้ก็จะสวยนะครับผมเป็นสีเขียวนะเป็นสีเขียวแล้วก็สีเทานะครับผมนี่ 4 in 1 รูปตรงนี้จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ที่ผมหามันครับโอ้โหไปเกือบจะเป็น10กว่าสาขา20สาขาแล้วยังหาเบอร์1ไม่เจอเลยครับผมเบอร์2นี่ก็เห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะได้รีวิวเบอร์2นะครับผม ดูด้านข้างกล่องนะครับ ก็เป็นวิธีการแปลงร่าง 1 2 3 4 ขั้นตอนก็ไม่ยากครับ Made in China นะครับผมด้านล่างกล่องก็เหมือนเดิมนะครับ มีมาตรฐานมกนำเข้าถูกต้องนะครับผมชื่อสินค้าสัตว์แปลงร่างคละแบบนะครับ ผลิตเมื่อเดือนมิถุนายน 2564โอเคครับ แค่นี้เองนะครับผมนี่ก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับ วัดดูขนาดกล่องสักนิดนะครับ เดี๋ยวท่านเอ๊ะกล่องเล็กกล่องใหญ่นะครับผมกล่องเขาก็อยู่ที่ประมาณสัก 11 เซนนะครับผมความสูงของกล่องถ้าเอาตรงนี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 12 เซนนะครับผม 12 เซนความหนาของกล่องก็อยู่ที่ประมาณ6 เซนครับผมแค่นี้เองครับมาแกะดูด้านในกันเลยดีกว่าครับผม มันจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับเนี่ยซื้อมาก็มาลองเล่นดูนะครับเราไม่ลองเล่นเราก็ไม่รู้นะครับว่าหุ่นจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับนี่โอ้โหอันนี้ก็สวยดีครับผมชอบนะสีเป็นคล้ายๆเมทัลลิกเงาเงาเงินเงินนะครับผมสวยมากเลยครับสีเขียวๆนะครับผมไม่ธรรมดานะครับมีตาสีแดง เป็น อย่างที่บอกว่าจะเป็นแรดก็ไม่ใช่นะครับไม่มีเขาแรดจะเป็นกระทิงก็ไม่เชิงก็มีเขากระทิงแบบนี้นะครับผมเป็นแบบนี้ลองวัดขนาดของตัวเขาดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าสูงใหญ่ขนาดไหนนะครับถ้าปกตินี้นะครับความยาวเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก11เซนครึ่งนะครับผมแนว11เซนครึ่งนะครับ ความสูงผมขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะยืดขาเขาให้ตรงให้สูงมากน้อยขนาดไหนมากกว่านะครับผมนี่ลองยืดให้ตรงสุดสิครับนะฮะก็ความสูงก็อยู่ที่ประมาณสักเนี่ยครับ6เซนนะครับผม6เซนนะครับก็แค่นี้เองครับ6เซนไม่ได้สูงมากนะครับผมเอาละเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเขาดีกว่าครับ ก็จะเป็นเบอร์แบบนี้นะครับส่วนด้านหน้าหัวนะครับก็รู้จะมีพิมพ์ฮะพิมพ์ว่าเบอร์06นะครับผมนี่มองไม่ค่อยชัดนะ06นะครับผมก็งงว่าตัวเนี้ยเขียนว่า03นะฮะแต่ตรงนี้กลายเป็น06อย่างนี้ฮะเนี่ย06 06นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเบอร์06นะฮะก็งงๆก็มีสกรีนตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้เห็นชัดครับ06นะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เขาทำสีมาครับสวยดีนะครับเป็นสีลายกราฟิกนะครับพรางกราฟิกนะครับด้านบนก็เป็นแบบนี้นะครับผมเป็นหุ่นนะครับ ดูส่วนหัวเขานะครับ เขาหัวเขาก็ขยับได้นะครับผมขึ้นลงขึ้นลงได้แบบนี้นะครับเป็นหัวแรดหรือว่ากระถิงไม่รู้นะครับปากก็อ้าได้นะครับนี่อ้าได้นะฮะโอเคสวยดีนะฮะอ้าได้ช่วงขาช่วงนี้ขยับได้หมดนะครับผมก็บิดงออย่างนี้ได้นะครับนี่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับบิดงออย่างนี้ได้นะครับผมก็งอเล่นได้หางก็กระโดดขึ้นอย่างนี้ได้แค่นี้เองครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จัดท่าจัดทางเอานะครับจะเป็นแบบนี้ฮะก็เป็นรูปของ แรดกึ่งกระทิงนะกึ่งกระทิงกึ่งแรดแล้วกันนะครับสวยดีครับผมเห็นไหมฮะ โอเคครับ ครั้งก่อนนะครับผมก็ได้รีวิวเจ้านกไปนะครับพอดีลืมนะครับผมเนี่ยเพราะว่าผมก็นึกว่าอ้าปากไม่ได้นะครับผมจะอ้าปากให้ดูนะครับเพราะว่าปากเขาอยู่ติดนะอ้าปากได้ด้วยเห็นไหมฮะ อ้าปากได้ด้วยโอ้หัวขงกได้นะครับและที่สำคัญพอผมไปดูทีนะครับตรงนี้นะครับคล้ายๆว่ามันมีแกนพับคล้ายๆเป็นกรประตูแบนพับนะครับแสดงว่าเขาพับได้นะครับผมจะพับให้ดูนะครับนี่ ปุ๊บเห็นไหมอ้าออกมาได้เห็นไหมโอ้โห เพราะว่ามันต้องมีการเล่นรวมร่างนะครับแต่ว่าที่บอกไม่มีคู่มือการเล่นรวมร่างนะครับนี่มันจะต้องมีวิธีการรวมร่างแง่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูว่าจะเล่นรวมร่างแบบไหนก็เหลืออีก2แบบนะครับซึ่งเบอร์1ผมก็ยังหาไม่ได้เลยนะครับผม คราวนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างนกกับแรดนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับสองตัวนะครับก็สวยดีครับนกนี่ปกติแล้วกล่องก็สีม่วงแต่ก็ได้เป็นสีดำแรดก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ สองตัวแล้วนะครับนี่เป็นแบบนี้ให้ดูทั้งสองตัวเลยครับผม นะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตรงนี้ปากก็อ้าได้ นี่อ้าปากให้ดูนะครับ นี่อ้าปากได้จะได้สวยๆหน่อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ฮะอ้าปากได้นะครับผมสองตัวสองแบบนะครับอันนี้ร่างแรดด้านล่างเขาก็จะเป็น รายละเอียดแบบว่าคล้ายๆเห็นหน้าตาของหุ่นเลยนะฮะเห็นหน้าตาของหุ่นอยู่ด้านในเห็นไหมหน้าตาของหุ่นเป็นแบบนี้ขานี่ก็พับออกยืดออกได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหางเห็นช่วงขาแน่นอนครับการแปลงร่างก็คงไม่ยากนะครับนะตรงนี้ก็ใช้จะมีตัวล็อกเวลาปุ๊บเราล็อกตรงนี้หัวก็จะ งอก้มไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นตัวล็อกนะครับผมเป็นตัวล็อกนะฮะโอเคนี่ก็ก้มแบบนี้แล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่นแปลงร่างกันดีกว่าครับผมนะฮะเล่นแปลงร่างนะฮะนี่กระทิง นะฮะเล่นแปลงร่างกันดีกว่าครับตึ๊ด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 นี่งอได้จัดท่าจัดทางได้นะฮะ ตามสบายเลยครับนอนได้นะ แบบนี้ได้นะครับ เป็นแบบนี้เลยง่ายดีนะครับหมอบได้นะครับผมจัดขึ้นได้ยืดตรงได้ นะก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะสวยดีครับผมนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวแปลงร่างดีกว่าครับ Transform Transform ก็ไม่ยากครับผมขั้นแรกเราก็นี่เลยครับเอาขานะครับเนี่ยพับขึ้นไปอย่างนี้ก่อนนะครับผมนะแล้วก็นี่ก็หมุนขา หมุนขาปุ๊บนะแล้วก็พับลงมาแบบนี้นี่แบบนี้นะครับแค่นี้เอง ฮะแค่นี้เองหมุนขาเขานะฮะเสร็จแล้วก็ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับหมุนขาปุ๊บหมุนขาปุ๊บปุ๊บแล้วก็พับขึ้น แค่นี้เองครับ อันนี้ผมก็คิดเองนะครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้จะได้เก็บขายมิดชิดแบบนี้ฮะตอนนี้เราก็แกะตรงนี้ออกนะครับนี่ ฮะแกะนี้ออกปุ๊บเห็นไหมฮะเด้งบึ้งบึ้งดึงดึงเลย อันนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ปุ๊บ ส่วนตัวนี้เขาหมุนได้นะครับเนี่ยหมุนได้นะครับแล้วแต่เราจะเล่นนะครับเนี่ยหมุนมาเลยครับผมเนี่ยฮะเป็นแบบนี้ขาก็ไว้อย่างเงี้ยนะครับตรงหางนี่ก็เนี่ยพับลงมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมนี่หางก็พับลงมาแบบนี้ ก็เป็นแค่นี้เองเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับผมแค่นี้เขาก็จะยืนได้แล้วครับผม ก็สวยดีนะครับ ต่อไปก็มาดูช่วงมือครับมือก็เอาตรงนี้ลงเราก็จะเห็นมือและง่ายๆครับกางมือออกปั๊บนะตรงนี้ก็พับลงนะครับปุ๊บนะก็เห็นมือแล้วครับผมมือก็ดัดได้นะครับก็แล้วแต่เราจะจัดท่าทางเอานะครับส่วนตรงนี้พับหัวลงเลยครับนี่พับหัวปุ๊บ ปุ๊บก็เรียบร้อยแล้วครับนี่หัวหุ่นก็จะมาเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้ก็ดัดขึ้นดัดขึ้นนิดนึง แล้วครับก็ได้แบบนี้เองจบ นี่นะครับก็จะเป็นร่างหุ่นเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้เก็บให้ดีๆนิดนึง รู้สึกก็เขาก็มั่นคงเลยนะครับผม พวกข้อต่อบอลจอยก็ไม่หลวมไม่คับไปนะครับผมก็ลังดีครับผมฮะก็ไม่มีปัญหานะครับเล่นได้ครับผม แปลงร่างง่ายๆอย่างนี้เด็ก 4-5 ขวบก็น่าจะเล่นได้ครับผมนะตรงนี้ก็หมุนได้ตัวแล้วแต่เราจะจัดท่าทางเอานะครับ ลองยืนให้ดูนิดนึงครับอันนี้มาวัดส่วนสูงกันครับผมส่วนสูงเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก9 เซนครับ 8-9 เซนนะครับเนี่ย9 เซนประมาณนี้ครับผมเนี่ย9 เซน นะครับประมาณ9 เซนนะครับส่วนสูงครับ ก็ตัวไม่ใหญ่มากนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก6 เซนนะครับตัวจะเล็กนะครับผมคิดว่าน่าจะเล็กกว่าเจ้านกอีกนะครับผมเนี่ยลองดูเจ้านกนะนกโบราณนะครับนกโบราณก็แปลงร่างง่ายครับไม่มีเลยครับเนี่ยขาก็พับออกมาแค่นี้เองครับปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยกางออกมาแค่นี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับผมตรงมือนี่ก็ดึงออกแค่นี้ครับแล้วก็พับมือฮะ ปุ๊บเนี่ยแค่นี้เองครับเล่นง่ายดีครับผมฮะของเล่นอย่างนี้เล่นง่ายๆแบบเด็กๆนะฮะนี่ เราก็มาจัดท่าทางเอานะครับ นี่ก็จะได้แล้วครับผม เรียบร้อยแล้วเท่ดีครับผมนี่นกนี่ก็จะเท่ดีครับเพราะว่ามันมีปีกนะครับมีปีกนะครับก็เลยดูเหมือนว่ามีลูกเล่นเยอะกว่านั่นเองนะครับผม นี่เรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้ก็ได้2แบบ2ตัวแล้วครับผมอันนี้ก็เหลืออีก2ตัวที่ยัง หาไม่ได้และยังไม่ได้มารีวิวนะครับผมนะ แบบนี้เองนะครับเปรียบเทียบให้ดูเปรียบได้อย่างนะครับเขาไม่มีอาวุธให้ถือนะครับผมนะเรานั้นเราก็ต้องหาอาวุธให้เขานะครับผม พวกที่ว่าเราเคยเล่นหุ่นต่างๆเงี้ยมันก็จะมีอาวุธแบบเล็กๆอย่างเงี้ยมาให้เขาลองถือดูนะครับครั้งนี้แล้วผมก็ถือตัวนี้ไปนะครับปุ๊บนี่ถืออย่างนี้นะครับแล้วก็ปุ๊บนี่เห็นไหมก็จะสวยดีครับผมก็จะได้แบบนี้ นะฮะก็สวยดีส่วนตัวนี้แล้วก็ให้เขาถืออาวุธชิ้นไหนก็ได้ครับผมนะถ้าเขาถือได้ก็จะดูดีครับนี่ก็จะยิงปึ๊บแบบนี้ เห็นไหมฮะก็สวยดี ดูรอบๆตัวครับผม ดูรอบๆตัวแล้วครับ ฮะ มีอาวุธแล้วก็จะทำให้ดูดีขึ้นนะฮะ เป็นแบบนี้ตรงนี้แน่นอนนะครับผมว่าต้องเป็นรูให้เสียบแน่นอนเลยครับนี่ต่อไปไม่แน่นะครับรวมร่างก็คงจะเสียบกับตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นแกนนะครับก็เสียบเข้าไปแบบนี้ปึ๊บเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่คงต้องรวมร่างแบบนี้แน่นอนเลยครับผมแสดงว่าเล่นรวมร่างได้นะครับเดี๋ยวรออีก2แบบ2ตัวรอชมรีวิวกันครับผมนะฮะว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็เอามาเล่นรวมร่างให้ดูนะครับผม เป็นแบบนี้เองนะ มันก็จัดท่าเล่นเอาตามใจเราชอบนะครับมือก็พับลงตรงนี้ก็ทำเป็นอาวุธได้คล้ายๆแบบว่าเป็นมือแล้วก็แทงแทงอย่างเงี้ยนะเราเล่นก็เล่นตามจินตนาการนะครับ เรียบร้อยแล้วครับได้ดูเจ้ากระทิงดุนะครับผมก็แปลงร่างเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้เองนะครับ ลองไปหาดูที่เซเว่นนะครับผมท่านใดสนใจนะครับตอนนี้ยังมีขายนะครับเนี่ยแหละครับบางทีผมเอาหุ่นเก่าๆมารีวิวนะครับผมบางท่านก็หาซื้อไม่ได้แล้วราคาก็แพงขึ้นแพงขึ้นทุกๆวันนะครับผมก็ หายากนะครับถ้าเอาหุ่นใหม่ๆมารีวิวอย่างเงี้ยท่านก็สามารถที่จะไปหาซื้อได้เลยอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายดีครับผมนะก็ดูดีกว่านะครับ ก็ดูสลับกันไปครับหุ่นใหม่บ้างหุ่นเก่าบ้างนะครับผม จัดท่าสวยๆก็เล่นได้แล้วครับผมแค่นี้เองสวยดีครับ เรียบร้อยแล้วครับผม คลิปนี้ก็ไม่มี candy toy นะครับผมก็ต้องให้ดูเฉพาะหุ่นแค่นี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาดูนะครับผมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะเอาเบอร์2แล้วกันนะครับมารีวิวให้ชมนะครับแต่แล้วก็จะเล่นรวมร่างให้ดูก็ต้องรอเบอร์1อีกว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ